โอ้ สบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ก็โอ้โห งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาแล้วครับ ทางก็เกตบ่ทันแล้ว ทันฝนบ่นี่ อ้อมข้างอ้อมแอวเลยพี่น้อง ดันดินทาปลาครับปลากับมาก็จับเกตเอออะไรแกก็ปลาเลย ผมก็บด ปลาพี่พ่อดันเกตได้เกตถาบ่ทั้งหน้าพุ่น รถมันหลายเกินคนครับ คนมันหน่อยก็รถ มันบ่คู่กัน ก็คอยเล่มข้างๆไปให้แกครับ มันไปเร็วกว่านี้มันมันมันเฮ็ดยากครับพี่น้องมันไปเร็วกว่านี้มันมันขับยากกว่ารถบดคันนี้ถ้าถอยหลังมันมันง่ายอยู่แต่ว่ามันปวดคอที่บ้านนี่ ถอยหลังมันง่ายแล้วกูปวดคอแงกบ่ทนดอกพี่น้องไกล พูดน่ะฝนก็สิมา ตาก็แล่นจับเกเดอร์เกตไว้ แกลูบๆไว้ให้ผมนะเดี๋ยวผมสิบดน้ำก้นแล้วแกก็สิได้ไปดันดินทางหน้า กะว่าสิม่วนสาดเมื่อบ้านจักหน่อยมื้อนี้แม่นบ่น้อยเนาะ มื้อนี้บ่แล้วครับ แต่ว่าก็บ่แล้วมื้อนี้ก็ถือว่า ใกล้เคียงนะ ค่อยๆไปจังซี่แหละพี่น้อง อุ้ย บ่แล้วก็ให้มันเหลือน้อยไปบัดนี้ ว้าเห็นบ่บางทีมันเลี้ยวสองรอบมันก็บ่ไปเด้บางทีบัดบดมันสิไปมันต่อยน้อยเดียวมันก็ไปนะพี่น้องก็สิว่านี่ โอ้ ลมดีๆไหมล่ะครับ ไม่รู้ละจะรอดไม่รอด ปลากระถาเด้นี่ รถมันไปไวบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันงองแงงงองแงงอยู่ เออมันลงมาหายไปซะเนาะ <laughs> ตาก่อนปลาตาก่อนมันไปไวบ่ได้ มันส่งอยากขับยากนะครับนี่เห็นบ่พวงมาลัย เบิ่งว่าบัดต่อยถึงน้อยนึงมันไปมันก็ไปเลยไง แล่นเหยียบขอบไปครับมันแอบแห้งกับยานมันลวงเนาะ ครับกำลังเคยเห็นคือกันแล้วมาขับรถบดนี่ครั้งแรกคือกันแล้วอยู่นี่ก็ได้ บ่เคยได้จับได้บายอยู่ไสจักเที่ยดอกพี่น้อง มาหาพ่อใหญ่เหลานี่ล่ะ อาจสิบ่ได้เฮ็ดดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าก็ได้ช่วยแกจักหน่อยก็ยังดีครับเพราะว่า ฝนมามันเฮ็ดยากครับที่ตนเรา ฟ้าวเด้นี่ อย่าฟ้าวครับฟ้าวนำฝน ฟ้าวเฮ็ดจั่งใดครับมาแม่ป๋าบ่หลมบ่ <laughs> ท่าก่อนจักหน่อย <laughs> รถบดมันไปเร็วบ่ได้ครับ มันสิแล่นลงทางมันสิเอายาก อ๋อสั่งเหยียบหางเลยครับ แอบแอบให้เราไปก่อน เออ ฝนแหลมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปจะไปก่อน ให้เราให้แกไปก่อนครับ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย ครับ ไป ไปฝนเองสิมา เดี๋ยวมีการหันมายิ้มให้พ่อไปเลยเงือดไหล แต่สิบดไปนี่ครับมันสุดแค่นี้ครับแล้วก็สินำก้นกันไป เอาเฮ้ย โอ้ เอา เดี๋ยวเลี้ยวรถกันพี่น้องเลี้ยวยาก เอาโอ้ ลงเปลี่ยนให้ ให้สมาชิกในทีมงานครับปูดำครับเออปูดำขาประจำก็รถบดฝนก็มาแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าแนมเห็นเม็ดฝนหรือเปล่านะมันมันสวดสวดสวดมาแล้วเนี่ย ซอยกันคนละไม้คนละมือครับรถดำ กะจอดครับ <laughs> จอดมาซอยกันบดเพราะว่าตั้งข้างในนี่คือว่า เหลือแค่ เกตปลาเราเกตน้อยนึงกับบดก็คือ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับแต่ว่าฝนมาแล้วครับต้องจอดรถดำมาซอยกันครับพี่น้อง เพราะสั้นบ่ได้ครับ คุณ จอดรถดำเกตอยู่ข้างหน้าก็มีจอดรถดำมาซอยกันบดก็มี รถเกตเดอร์ปลากับท่านเอ้า ผู้ดำเพิ่นสิเซียนนะครับกับรถบดเพราะว่าแกขับประจำครับคันนี้ มันซึ่งส่งอยากขับยากจักหน่อยนะ กะ ป้าเราก็บอกให้เหยียบขอบๆครับก็คือจังเบิ่งจังซี่ครับนี่ เหยียบขอบผมสิกล้าเหยียบขอบทำไหนแม่นบ่เกิดมันพังบึ้มบั่มลงมาก็เฮ็ดจังไดครับ บ่คุ้มครับ แถมถึกให้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> เฮาก็เอาเท่าที่ได้ครับ แต่ว่าก็บดไปก็งามเลยเด้ครับพี่น้องเริ่มงามแล้ว เหลือไล่บดเหยียบขอบเหยียบกลางก็ น่าสิ ฝนก็มาล่ะ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ครับ ลูกรังเม็ดๆงามๆเลยครับนี่ โอ้ แก้วแดงจึ้งครึ่งละ อันนี้ก็ น่าจะต้องเหยียบเหยียบเหยียบขอบนี้หน่อยนี่เป็นแถวๆ เหยียบมันนี้จักหน่อยก็ ก็น่าจะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับก็เหลือได้แค่ไล่บดเก็บรายละเอียดนิดหน่อย จากข้างในพุ่นออกมา มาถึงตรงนี้ ประมาณครึ่งทางครับนู้น บ่ว่าบ่ได้หมายถึงรถบดได้เขาเลยหลังรถบดอีก ก็ ครึ่งทางครับแต่ว่าก็ เราต้องเราถือว่าเราเฮ็ดเสร็จแล้วทางนี้เราก็ บดให้มันเสร็จไปเลยครับ จังบ่ต้องเข้ามาอีกเราเฮ็ดเหลือแต่ทางหน้าออกไป เอ้ เหลือบ่หลายปานใดครับมื้อนี้ ในทางนี้ออกไปก็ถือว่าล่วงไปหลายเติบเบิ่งฝนครับ โอ้ย บดไปแล้วงามเด้นี่ โอ้ยเม็ดลูกรัง เป็นมาแล้วครับ พุ่นห้องหึมๆไปทางพุ่นล่ะ มาแล้วครับ ฝนก็ ตกๆหยุดๆคือว่าล่ะครับจักมันสิมาแฮงยามใด นี่ติดล้อครับ มันสิลอกไปเลยเด้บัดนี้ ฝนตกมาใส่มันซุ่มๆนี่นะมันเหนียวๆมันก็ติดมันก็ยากกว่าบัดนี้ หาวีรถไถมาครับ มันก็อยากลอกๆขึ้นหน่อยๆครับเพราะว่ามันผสมดินเหนียว โอ้น้ำเปียกกล้องพี่น้อง ป๋าโทรมาสั่งครับว่าให้ไปไปต่อซั่น อย่าขวดแห้งเด้อ มันสิเป็นหลุม <laughs> ต้องค่อยๆครับ เดี๋ยวมันสิขวด มันอยากติดล้อแน่แล้ว คนก็ย่องแงะย่องแงะไหม ไป นี่ครับ ถ้าถอยหลังมันไปง่ายครับ แต่ว่าถ้าเดินหน้าไปเนี่ย โอ้ อยากไปยากครับพี่น้อง สำหรับคันนี้สิเป็นจั่งซี้ครับ เดินหน้าก็ไปง่ายอยู่ เออ ถอยถอยหลังอะไปง่าย ถ้าเดินหน้านี่อยากไปยากไง ฝนตกมาแล้วหน้าซุ่มมันก็เหนียวอะพี่น้อง ติดล้อแล้ว เออ ผู้ใดยังว่าพ่อใหญ่แท้บ่ ปลาแท้ ฝนตกอยู่บ่อนี่ อยู่บ่อฝนตกแรงครับ อยู่บ่อนี่ฝนตกแรง ก็เลย บ่เป็นหยัง อยู่บ่อฝนตกแรงก็ได้ช่วยกันบดทางนี้แล้วออกไปเลยครับ <laughs> ป๋าโทรสั่งว่าให้เข้าไปข้างในพู้นเลยว่าซั้น เอ้า จัดไป ก็เหลือบ่หลายปานใดครับ มื้ออื่นน่าสิเทออกไปน่าสิสุดนะ หรือว่าสิแล่นมื้อนี้วะ เดี๋ยวดู ไปดูก่อน <coughs> บ่ว่าสิช่วยกันเฮ็ดให้แล้วตัวนี้หรือว่าสิแล่นต่อครับ แต่ว่าบ่น่าจะได้แล่นดอกมื้อนี้ เพราะว่า บ่อดินไม่น่าเอาได้แล้วแหละ น่าจะต้องรอเป็นมื้ออื่นครับ เบิ่งว่าเฮ็ดทางไปแล้วก็บดไปแล้วก็งามเลยพี่น้อง นู่นหลังเตาอย่างดีเลย เรียบร้อยครับ เหลือบดเกต สุดท้ายแล้ว มาใส่อีกเบิ่งเบิ่ง จะไม่ได้หมวกมาใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว
สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยเว้าเว้าภาษาท้องถิ่นเจ้าของ ให้เพิ่นฟังหน่อยครับ
เมืองเจ้าเนาะ
มืดตึบ
ไงนี่จะด้วยนะนะ อู้
อีหยังโน้
M M M
เออ แจ็คว่าอีหยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่ว่าไม่ได้กินข้าวกันยั
อ๋อ
ง
มื้อนี้จะโดยไก่เนาะ
เออด้วยกันเนาะ
บ่ บ่ฮู้เนาะ อ่ะ โอเคพี่น้องก็เดี๋ยวสิฟ้าวบดครับเพราะว่า <coughs> ให้มันแล้วๆไปเลยป๋าบอกว่าให้มันแล้วๆออกไปเลยครับ ฝนมาอีกแล้วครับ ฝนมาอีกแล้ว โอเคไปเลย ไปเลย <laughs> คือว่าล่ะ อันนี้ละเดี๋ยวที่เหลือรถบด แล่นเหยียบเอาครับ มืดมา อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ